ค่ะวันนี้จะพามาใช้หม้อ moka pot สีส้มดำใบนี้นะคะ เป็นหม้อจีนค่ะเราได้มาสักพักแล้วนะคะ เกือบครึ่งปีแล้วเหมือนกัน ก็หลักการใช้เนี่ยก็เหมือนหม้อทั่วๆไปนะคะ ก็เติมน้ำนะคะ ใส่กรวยใส่ผงกาแฟลงไป แล้วก็ ใส่กาแฟลงไป ผงกาแฟก็คือเหมือนเดิมค่ะ ก็เป็นเบอร์บด สำหรับ moka pot เนาะแล้วก็ตัว dosing ring ก็ใส่ลงไปให้เรียบร้อยนะคะ ทำเหมือน moka pot ทั่วๆไปเลยค่ะไม่ยากนะคะ แต่ใบนี้ ก็ชอบเขาตรงที่เขาเนี่ยสีสวยด้วยนะส้มดำก็ชอบสีส้มดำเนาะแล้วก็ รูปทรงเขาเนี่ยปากข้างบนอาจจะกว้างบานออก แล้วก็มีทรงโค้งมนนะคะ ไม่เป็นเหลี่ยมทำให้ทำความสะอาดง่ายนะคะ แล้วก็ตัวฝาปิดด้านบนเนี่ยมีช่องส่องน้ำด้วยนะคะเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นนะคะ ตอนที่น้ำกาแฟไหลออกมา ตอนนี้ก็กำลังหมุนเจ้ากาแฟให้หน้าเรียบอยู่นะคะ ก็ใช้ dosing ring เหมือนเดิมค่ะ ใช้ไม่ยากเนาะทุกคนก็เห็นแล้วนะคะในคลิปใช้ไม่ยากค่ะ ใช้ง่ายสะดวกแล้วก็ราคาไม่แรงด้วยค่ะ แล้วก็ส่วนบนเนี่ยอย่าลืมนะคะ แปะกระดาษกรองด้วย จะแปะให้ง่ายเนี่ยต้องเอากระดาษไปแปะน้ำก่อนนะคะ พอกระดาษกรองเปียกก็แปะลงไปได้เลยนะคะกับหม้อ moka pot ส่วนบนนะคะแล้วก็ประกบกันได้เลยค่ะ ตามคลิปได้เลยไม่ยากนะคะ ก็ทำเพลินๆทุกวันก็จะชำนาญไปเองนะคะ ทุกคนไม่ยากไม่ยากค่ะ แล้วก็ยกขึ้นเตาได้เลย ที่เหลือก็รอน้ำไหลนะคะ ซึ่งมันก็รอสักพักนะไม่เกิน3 นาทีค่ะสำหรับหม้อใบนี้นะ ก็ไหลสวยนะสีเข้มมาเลยนะ ก็ถ้าสมมติว่าเขาเริ่มพุ่ง เริ่มแบบมีแรงดันสูงเนี่ยยกขึ้นนะคะ ยกเขาขึ้นมา เขาจะได้ไม่ไหม้แล้วก็ไม่กระเด็นโดนหน้าเรานะ หรือว่าถ้าไม่มั่นใจก็ปิดฝาไว้ก็ได้นะคะว่าหม้อใบนี้เขามีช่องส่องน้ำถูกไหม เพราะงั้นก็เลยใช้ง่ายมองเห็น ไม่ต้องเสี่ยงที่จะแบบให้น้ำกาแฟกระเด็นโดนเรา ก็ปิดฝาไว้ได้เลยไม่ยากนะ ก็นั่นแหละ วันนี้ก็ถือโอกาสมาแนะนำหม้อ moka pot อีกใบหนึ่งที่เจ้า love มากก็คือใช้บ่อยมากนะคะ ใช้จนคุ้มเลยแหละ เพราะว่าซื้อมารวมส่งเนี่ย ราคาไม่เกิน3ใบแดงค่ะ รวมส่งแล้วนะ เขาส่งจากที่ไทย ใช้ดีค่ะ เสียงกุกกักมากการพากย์เสียงนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะทุกคน คือปกติคือไม่ได้พากย์บ่อยมากนะ พากย์แค่สั้นๆ แต่นี่คลิปยาวก็พากย์เหนื่อยเหมือนกันนะ แต่ที่จริงนะเราก็อยากจะเน้นให้เป็นคลิปที่แบบว่า เราพูดคุยกันให้ข้อคิดชีวิต แล้วก็ ไปรวมไปถึงงานอดิเรกที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ย คุยกันไปเพลินๆดู น้ำกาแฟไหลสายกาแฟไหลออกมาหอมๆพูดคุยกันไปนะคะมันก็เพลิดเพลินดีเหมือนกันนะจริงๆคือเดี๋ยวนี้เราเข้าสู่ยุคที่แบบว่าเราใช้ชีวิตตัวใครตัวมัน ก็คือหมายถึงว่าคนที่ไม่มีแฟนหรือว่าไม่มีครอบครัวน่ะเราก็ใช้ชีวิตคนเดียวเหมือนกับตัวเต้าเองเต้าก็ใช้ชีวิตคนเดียวนะแต่ก็ไม่ได้เหงานะจริงๆทุกคนแวดล้อมมิตรภาพเนี่ยในชีวิตเต้าเนี่ยสามารถเราเจอคนที่ดีมากเขาดีกับเต้ามากกว่าญาติพี่น้องอีกนะสำหรับบางคนน่ะ เต้าก็แบบรู้สึกซาบซึ้งมากในสิ่งดีๆที่เขาทำให้ก็พยายามจะตอบแทน สิ่งดีๆคืนไปให้เขาอย่างเต็มที่เนาะในแบบเท่าที่เราทำได้ก็แล้วกันแต่ก็จะรักเขาเหมือนที่เขารักเรานั่นแหละค่ะคือเดี๋ยวนี้ การที่เราจะเจอคนที่ศีลเสมอกันมันยากมากคือปีนี้เต้าอายุย่าง36แล้วไม่ใช่เด็กๆแล้วสมัยก่อนเป็นคนที่รักการให้มากทุกคน แต่เคยคิดอยู่ตลอดนะว่าทำไมฉันให้เขาแล้วเขาไม่ได้รักฉันอะไรเงี้ยแต่ความจริงมันเป็นเรื่องของศีลเสมอกันด้วยนะคือบางคนเนี่ยเราให้แทบตายถ้าเขาไม่รักเขาก็คือไม่รัก คือเคยผ่านช่วงเวลานั้นมานะคะก็เลยได้เรียนรู้ว่าเราควรจะให้แล้วก็มอบความรักให้กับคนที่เขาอ่ะรักเราด้วยเรียกว่าให้ให้ถูกคนอย่างนี้ดีกว่าเนาะคือถ้าเราให้เรื่อยเปื่อยเนี่ย เสียเวลา เปลืองพลังงานมากทุกคนก็คือถ้าอยากจะให้เนี่ยให้เลยไม่ต้องคิดอะไรละให้แล้วก็ไม่ต้องคิดว่าจะ action อะไรกลับมา ก็แค่นั้นอันนั้นก็เป็นการให้แบบไม่ต้องหวังอะไรแต่ถ้าสำหรับมวลมิตรภาพอะไรต่างๆถ้าเราหวังเนี่ย ถ้าเรามีความหวังที่เขาจะดีกับเราเนี่ยเราก็ต้องเลือกคนนะคะทุกคนเลือกคนที่เขาแบบว่าอยู่ในศีลที่มันเสมอกับเรา เนาะเราจะมีเซนส์เองแหละว่าใครดีกับเราใครรักเราอ่ะคือคนที่เรารักเราอ่ะดูไม่ยากคนที่เกลียดเราก็ดูไม่ยากอีกเหมือนกัน เพราะงั้นก็เติบโตมาเป็นคนที่อายุจะย่างเข้าเลข 4แล้วก็ต้องรู้เรื่องพวกนี้แล้วเนาะก็นั่นแหละเอามาคุยกันแล้วกันนะคะอันนี้เป็นการเทสนะคะไม่ได้ตั้งใจจะอัดคลิปใดๆทั้งสิ้นลองฝึกพูดก่อนก็เป็นคนที่ชอบพูดอะไรอย่างนี้นะเอาจริงๆก็มาคุยกันได้นะคะสำหรับคลิปกาแฟต่อไปก็คงจะประมาณนี้ค่ะพูดคุยกันเมาท์มอยให้ข้อคิดชีวิต ต่างๆแล้วก็ทำกาแฟไป อยากให้มันเป็น part แบบของการแบบmokapot Talk ก็แล้วกันนะคะทุกคนเสียงไม่ได้เพราะมากนะเสียงเต้าหน่าก็คือเสียงแบบ เสียงโตๆอมๆอยู่ในคอไงก็ไม่รู้เนาะแต่ก็นั่นแหละค่ะฟังเอาเนื้อหาแล้วก็ <laughs> เนื้อหาก็ไม่มีอะไรอีก <laughs> เพราะงั้นก็เอาเพลินๆแล้วกันนะคะเปิดข้าวเวลาอาบน้ำก็ได้นะทุกคนสวัสดีค่ะ